Rubbermaid Thailand ขอแนะนำผ้าทำความสะอาด HYGEN Microfiber จาก Rubbermaid ที่คุณแม่บ้านส่วนใหญ่เลือกใช้ เพราะมีการทดสอบแล้วว่าสามารถยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาเริ่มกันที่ สอง แบบแรกกันค่ะสำหรับใช้เช็ดทำความสะอาดทั่วไป ตัวนี้เรียกว่ารุ่น Sanitizer-Safe ค่ะ มีแถบสีเพื่อแยกประเภทการใช้งาน มีขนาด สิบเก้าคูณสิบหก นิ้ว ต่อมานะคะเป็นรุ่น Light Commercial ค่ะ ขนาด สิบหกคูณสิบหก นิ้ว ตัวนี้ผ้าหนากว่ารุ่นแรกนะคะ มีการถักคอแบบพิเศษไม่ให้ยืดไม่ให้ย้วยนั่นเองค่ะ และรุ่น Light Commercial ยังมีอีกหนึ่งขนาดนะคะ นั่นก็คือ สิบสองคูณสิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ผ้าเช็ดทำความสะอาดขจัดคราบกับรุ่น
HYGEN Microfiber Cloth ค่ะ
มีสีสันสดใสแบบนี้ลายซิกแซกของเขาก็คือ texture ที่ช่วยให้ขจัดคราบที่ฝังแน่นได้เป็นอย่างดี มีขนาด สิบหกคูณสิบหก นิ้ว มาต่อกันที่แบบสุดท้ายค่ะ ผ้าสำหรับทำความสะอาดแก้วกระจก หรืองานสแตนเลสกับนี่เลย HYGEN Glass ตัวนี้มีขนาด สิบหกคูณสิบหก นิ้วนะคะ เนื้อผ้าเรียบเนียน ไม่ก่อให้เกิดขุยหลังการใช้งานอีกด้วยค่ะ และความพิเศษของทั้งสองรุ่นนี้นะคะ สามารถทนอุณหภูมิได้สูงถึง เก้าสิบสาม องศาเซลเซียส และยังใช้กับเครื่องอบผ้าได้อีกด้วยค่ะ การทำความสะอาดผ้าก็ง่ายมากๆเลยค่ะ คุณสามารถซักมือหรือซักเครื่องก็ได้เช่นกันค่ะ และอีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวผ้าให้ยาวนานยิ่งขึ้นคือ งดใช้กับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ หากใครสนใจสินค้าคุณภาพดีๆแบบนี้ ติดต่อหาเราผ่านรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ